สวัสดีครับแฟนๆชาว The Shock กลับมาพบกับ The Shock Retro ในช่วงนี้เป็นหน้าที่ของป๋าเอาเรื่องเก่าๆมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่พี่ป๋องเป็นคนจัด ตั้งแต่สมัยน่าจะฟังจากซาวนะน่าจะเป็นยุคของ 90 Shock 90 Shock พี่ป๋องก็จัดคนเดียวนั่นแหละเป็นเรื่องที่คุณปุ๊กเล่าเอาไว้นะครับคุณปุ๊กเล่าเอาไว้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ประสบการณ์เรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่า คุณปุ๊กเนี่ยกับเพื่อนๆเขาจะไป งานแต่งงานที่เชียงใหม่ จะไปงานแต่งงานที่เชียงใหม่พอดีมีวันหยุด หลายวันตรงกับช่วงที่จะไปงานแต่งงานพอดีเขาก็ออกเดินทางล่วงหน้าแล้วทีนี้พี่คนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยเขาบอกเฮ้ยก็มีเวลา งั้นเดี๋ยวเราแวะไป เดินป่าไปนั่งห้างส่องสัตว์ดีกว่า คุณปุ๊กก็ถามอ้าว ก็ดีเหมือนกันเอ้ยแล้วจะพักอะไรยังไงล่ะเอ้ยไม่มีปัญหาพอดีคุณพ่อเนี่ย เคยเป็นครูอยู่ศูนย์เขาเรียกอะไรอ่ะศูนย์การศึกษาชาวเขา ก็มีลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องอยู่แหละพอจะดูแลอำนวยความสะดวกได้ คุณปุ๊กซึ่งปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบการเดินป่าอยู่แล้ว ก็ตกปากรับคำ ดีเหมือนกัน สรุปก็เดินทางก่อนจะไปงานแต่งงานก็จะไปแวะที่ จังหวัดตาก นะครับไปถึงที่จังหวัดตากไปถึงบ้านครูไทย เพื่อที่จะเดินทางไปต่อ ที่ ผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรก็เข้าทาง อุทยานแห่งชาติคลองลาน ทีนี้ไปถึงบ้านครูไทย ก็มีในพรานซึ่งเป็นม้ง เขาก็มารับนะครับเขาก็มารับเพื่อที่จะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติคลองลาน ซึ่งก็ต้องพอไปถึงเนี่ยก็จะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกราวๆสัก3กิโลแหละครับเพื่อไปถึงจุดที่จะดูขึ้นไปนอนบนห้างไปส่องสัตว์ตอนกลางคืน นะฮะ พรานพี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปที่นั่นเนี่ย ไปดูสัตว์ถ้าไม่เห็นสัตว์ก็ เดี๋ยวนอนฟังเสียงน้ำค้างตก บอกเฮ้ยมีด้วยเหรอเสียงน้ำค้างบอกมีในป่ามันเงียบ ทีนี้พอไปถึงปุ๊บ คือมาถึงเดินทางจาก กรุงเทพไปถึงที่จังหวัดตากถึงบ้านครูไทยปุ๊บก็เดินทางต่อไปอุทยานแห่งชาติคลองลานจนกระทั่งเจอพรานม้งคนนี้ นะฮะ ในระหว่างทาง คุณปุ๊กแกก็ขอแวะเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวจะเดินเข้าป่าล้มลึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะลำบาก ปรากฏว่าในระหว่างที่แก เข้าห้องน้ำ แกไปเห็นนกตัวหนึ่งคุณผู้ฟัง นกตัวนี้มันหน้าเหมือนนกฮูกเหมือนนกเค้าแมวนึกภาพออกใช่ไหมครับ แต่ที่ผิดไปจากนั้นคือตามันสีแดง แล้วมันบินร่อนเหมือนเหยี่ยว ปกตินกฮูกนกเค้าแมวมันไม่บินร่อนถูกไหมครับแต่ไอ้ตัวนี้มันหน้าเหมือนนกฮูกนกเค้าแมวแต่มันบินร่อนเหมือนเหยี่ยว แล้วก็มีตาสีแดง เธอเห็นเธอดูแล้วเธอก็ แปลก แต่ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง สุดท้ายก็เดินเข้าป่าก็ประมาณ3กิโลเมตร ในระหว่างเดินเข้าป่าไปได้สักแป๊บหนึ่งเนี่ย พรานมงเขาก็บอกว่า เอ๊ะ วันนี้ป่าเงียบผิดปกติ เหมือนกับมีใครปิดป่าเอาไว้เนี่ย คือพรานเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า ปกติคือเข้าป่ามันก็ต้องมี เสียงนกบ้างเสียงนู่นนั่นนี่บ้างแมลงแต่ว่าวันนี้พอเดินเข้าไปปุ๊บ รู้สึกว่ามันเงียบเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงสัตว์เสียงสัตว์อื่นก็ยังพอทำเนาแต่เสียงนกเนี่ยมันต้องมี พรานก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวพวกเราหยุดก่อน พรานก็ไปหยิบใบไม้มาใบหนึ่งหยิบใบไม้มาหงายขึ้นแล้วก็ว่าคาถาหลับตาว่าคาถาอะไรก็สักครู่หนึ่ง เสร็จปุ๊บ ก็เอาใบไม้เนี่ยไปตักน้ำในรอยเท้าสัตว์ แล้วก็ให้ทุกคนกิน คุณปุ๊กโอ้จะกินไหวไหมอะ แต่สุดท้ายทุกคนก็กินคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อยแต่พรานก็ไม่ได้บอกว่า เพื่ออะไร อาจจะเป็นพิธีกรรมเปิดป่าเพื่อจะได้ให้เห็นสัตว์หรือเป็นการขอเจ้าป่าเจ้าเขาในการเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้ หรืออะไรก็ตามทีแต่นายพรานไม่ได้บอกเอาไว้นายพรานบอกเพียงแค่ว่า วันนี้ คืนนี้ หากเกิดอะไรขึ้นหากเห็นอะไรก็ตามทีขอให้ทุกคนเงียบ ไม่ต้องพูดอะไรขอให้เงียบอย่างเดียวนั่นคือสิ่งเดียวที่นายพรานบอก เรื่องเดียว อย่าร้องทักอย่าเอ๊ะอย่าอะอย่าแตกกลุ่มอย่าตกใจอย่าวีดว้ายอย่าส่งเสียงดังนั่นคือเรื่องเดียวที่นายพรานบอก พอไปถึงเป้าหมายจุดหมายที่จะนอนบนห้าง พอถึงจุดหมายปุ๊บก็ไต่ขึ้นไป คือห้างมันเขาทำไว้แล้วคุณผู้ฟัง ก็จะเป็นไม้ขั้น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 ถูกไหมฮะ ก็ปีนปีนห่างๆกันซึ่งห้างก็ต้องสูง จากพื้นพอสมควรเพื่อที่จะกัน สัตว์ดุร้ายกันช้างอย่างน้อยก็ต้อง เกินรัศมีที่ช้างจะถึงแหละนะฮะ ก็ไต่ไต่ไต่ขึ้นไป บนห้างเนี่ย ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ลองนึกภาพตามนะครับไปกันเนี่ย ประมาณ5คน แต่ห้างนั้นเนี่ยก็ เรียกว่าใหญ่พอสำหรับ5คนในการที่จะนั่ง โดยประมาณแต่นอนก็คงไม่ได้ถูกไหมฮะ ทีก็ปีนขึ้นไป ตอนนั้นเย็นมากๆแล้ว จนเย็นต่อค่ำแล้ว คุณปุ๊กบอกว่าพอมืดปุ๊บเนี่ย มันมืดชนิดที่ว่า มองอะไรแทบไม่เห็นเลยด้วยความที่เป็นป่าครับคุณผู้ฟังมันก็จะมืดครึ้มต้นไม้หนาแน่น แสงก็จะส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน ยอดไม้ต้นไม้สูงใหญ่ก็จะปิดเอาไว้หมด คุณปุ๊กบอกว่า กระทั่งที่จะมองลายมือตัวเองเนี่ยยังเห็นไม่ชัด มองลายมือตัวเองเนี่ยต้องแบบเอามาใกล้ๆถึงจะเห็นลายมือคือมืดขนาดนั้น นะ ในระหว่างที่นั่งเพื่อดูสัตว์ ซึ่งข้างหน้าก็เป็นโป่งดินสำหรับสัตว์ที่จะมากินหญ้ากินเกลือกิน ดินโป่ง ก็ไม่มีคืนนั้นไม่มีเงียบ นั่งนั่งไป คุณปุ๊กแกก็มีความรู้สึกว่าเมื่อย เมื่อย เมื่อยปุ๊บแกก็ ใช้คำว่าอะไรขยับตัวคุณผู้ฟังคือลักษณะ นั่งกัน5คนอ่ะหันหน้าไปทางเดียวกันเราจินตนาการภาพว่าหันหน้า5คนหันหน้าไปทางเดียวกันมองไปทางโป่งทุกคนก็ดู มีตัวอะไรผ่านมาแล้วจะพูดจะคุยอะไรกันก็เบาๆทีนี้เมื่อยคุณปุ๊กแกเมื่อยครับพอเมื่อยปุ๊บ แกก็แบบขยับตัว ขยับตัวก็ต้องเท้าถูกไหมฮะเท้ามือไปข้างหลัง แล้วก็ขยับ ในขณะที่เท้ามือไป คุณปุ๊กรู้สึกว่า มือที่เท้าลงไปอ่ะ มันเหมือนเท้าลงไปตรงบ่าคน มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นเนื้อเป็นหนัง มันไม่ใช่ ท่อนไม้มันไม่ใช่พื้นห้างแต่มันนิ่มมันยวบเหมือน เท้ามือไปข้างหลังสัมผัสกับบ่าคน แกก็นึกเลย ถ้าเป็นบ่าคน หัวมันอยู่ไหนวะ แต่แกก็ไม่เอะอะโวยวายนะ แล้วก็ไม่หันไปดูด้วยแกก็ชักมือกลับ แกก็นั่งนึก เฮ้ยถ้าเป็นบ่าคนจริงๆหัวมันจะอยู่ไหน ก็นั่งนึกวนเวียนไปตาก็มองมองไปดูสัตว์ ไม่กี่อึดใจคุณผู้ฟัง เพื่อนคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้า ก็แบบสะกิดสะกิด สะกิด แล้วก็บอกว่า เฮ้ยเฮ้ย หันหน้าขึ้นไปดูข้างบนดิ บอกว่าหันหน้าเงยหน้าขึ้นไปดูข้างบน ให้เงยหน้าขึ้นไปดูข้างบน คุณปุ๊กก็ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นไป ข้างบนก็คือต้นไม้ ของต้นที่ ทำห้างเอาไว้ถูกไหมฮะ เป็นชั้นที่เป็นห้างเสร็จปุ๊บก็เป็นต้นไม้ขึ้นไป เพื่อนมาสะกิดแล้วก็บอกว่า เฮ้ยลองเงยหน้าขึ้นไปข้างบนดิ คุณปุ๊กก็เงยหน้าขึ้นไป เงยหน้าขึ้นไป สิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง ท่ามกลางความมืด คุณปุ๊กเห็นเป็นเงาคนตาแดงปัดเลย กำลังก้มมองลงมา มองในลักษณะดิ่งหัวลงมาเหมือนค้างคาวห้อยหัวครับ เหมือนค้างคาวห้อยหัว ดิ่งหัวลงมาตาแดง แกก็หันปุ๊บหันกลับมาหาเพื่อน ในใจก็นึกชิบหายแล้วตัวอะไร แกก็แบบขยี้ตาหลับตาปุ๊บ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 แกก็เงยค่อยๆเงยขึ้นไปมองอีก มันยังอยู่ครับคุณฟัง ไอ้ตาแดงเหมือนค้างคาวเนี่ย มันยังอยู่แต่ มันเป็นคนคุณปุ๊กบอกว่ารูปร่างเนี่ยมันเป็นคนเลยเพียงแต่ว่ามันห้อยหัว แล้วก็มองลงมาเหมือนกับค้างคาว ตาแดงๆเรืองๆในความมืด ห้อยหัว ซึ่งอย่างที่บอกแกนึกว่าตาฝาดหลับตาลืมตาดูลืมตาหลับตาดู 2-3 ครั้งมันก็ยังอยู่ที่เดิมในใจเนี่ยนึกอุทานเลยเหี้ยอะไรวะ แต่แกไม่ได้พูดแกนึกในใจแกบอกเหี้ยอะไรวะแกก็เงียบเพื่อนแกก็เงียบ คืนนั้นไม่มีสัตว์ ไม่มีสัตว์เลยคุณผู้ฟัง เช้าปุ๊บพอ แสงอาทิตย์ส่องมาพอได้เห็นมองเห็นเท้าตัวเองมองเห็นมือตัวเองชัดทุกคนก็รีบลงจากห้างเพื่อออกจากป่า ก็ลงมาจากห้าง คุณปุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ เดินคนสุดท้ายคุณปุ๊กแกใส่รองเท้าแตะคุณผู้ฟังพอลงมาปุ๊บแกถอดรองเท้าแตะ ด้วยความที่พื้นมันชื้นแกกลัวว่าใส่รองเท้าแตะเนี่ยพอเหยียบปุ๊บ พอมันเป็นเลนเป็นโคลนเนี่ยมันจะดีดแป๊บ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 ทำให้เดินได้ไม่เร็ว ซึ่งตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าน่าจะเป็นอารมณ์ที่อยากจะออกแล้วเมื่อคืนฉันเจอสองอย่าง ฉันอยากจะออกแล้ว คณะเนี่ยเดินไปก่อนคุณปุ๊กได้รับการคัดเลือกให้เดินปิดท้ายขบวนเขาเดินเรียงเดี่ยวกันไป คุณปุ๊กเดินปิดท้ายขบวนเนี่ยสะพายปืนไปด้วย สะพายปืนไปด้วยก็เดิน เดินเดินไประหว่างเดินแกบอกว่า มันเหมือนมีคนมากระตุก พานท้ายปืนอ่ะปึ๊กกึก กึกกึก กระตุกตลอดทาง แกก็ นึกในใจเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ แกสะพายอย่างนี้แกเลยต้องจับถือแบบจับไอ้สายสะพายปืนไว้อะ คือมันมีคนพยายามดึงจากด้านหลังพยายามที่จะปลดปืนพยายามที่จะลดปืนอ่ะ แกก็ ไม่สนใจ จำเอาเดินจุ๊บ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 มือก็จับไว้จุ๊บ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 แต่เขาไม่บอกใครนะยืนคนท้ายสุดเพราะว่าต้องระวังหลัง ก็เดิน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 ก็ผ่านไป เดินมาได้สักประมาณ ราวๆสักกิโลหนึ่ง เดินได้ประมาณสักกิโลหนึ่งด้วยความที่ เดินเท้าเปล่าตีนเปล่าคุณผู้ฟัง แกบอกว่า พอแกเดินเนี่ย ตึ๊บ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  แกมีความรู้สึกว่าไอ้ที่เหยียบลงไปเนี่ย ไอ้ที่เหยียบลงไปเนี่ยเฮ้ยแม่งมือคนนี่หว่า ไม่ได้ดูนะมันมีความรู้สึกจินตนาการแกบอกว่ามันมือคนนี่หว่า อาจจะเป็นเพราะว่าผ่านเรื่องราวเมื่อคืนผ่านเรื่องราวเมื่อครู่ที่โดนกระตุกพานท้ายปืน พอเหยียบลงไปปุ๊บ ครั้งนี้แกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมือคนนี่หว่า พอเหยียบไปปุ๊บ ปุ๊บมือคนแกก็กำลังจะก้าวเท้าปรากฏว่าแกไม่ก้าวคุณผู้ฟัง แกชักเท้ากลับไปวางที่เดิมพอชักเท้ากลับไปวางที่เดิมมีมือคนมาจับข้อเท้ามับ แกก็สะบัดเท้าปุ๊บแล้วแกก็จ้ำจ้ำกึ่งวิ่งกึ่งเดิน ตามเพื่อนไป ก็ใจเต้นตุบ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 แต่ ด้วยความที่พรานบอกว่าอย่าเอะอะอย่าโวยวายอย่าส่งเสียง คุณปุ๊กแกก็เงียบ ไม่เอะอะไม่โวยวายนึกแต่ในใจเชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะ แล้วแกก็รีบจ้ำไป ไปถึง สักกิโลกว่าๆไม่จบคุณผู้ฟัง ไม่จบ มันมีทุ่งดอกฝิ่นโอ้โหกำลังบานสวยเลย บานสวยสะพรั่งเต็มเขาเลยนะฮะ เพื่อนของคุณปุ๊กที่เดินอยู่ข้างหน้า ที่เดินอยู่ข้างหน้าผู้หญิงเป็นผู้หญิง แกก็บอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวแวะก่อนดิแวะเด็ดดอกฝิ่นก่อน สวย มาทั้งทีเห็นดอกฝิ่นบานทั้งที ไม่เด็ดไปเนี่ยเสียดายแย่เลยเดี๋ยว คุณปุ๊กก็ไหนๆก็มาแล้วแล้วมันก็สวยจริงๆมันเป็นทุ่งเลย เป็นทุ่งเลยก็เด็ดกำลังเด็ดดอกฝิ่นเด็ดดอกฝิ่น แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เพื่อนที่เดินอยู่ข้างหน้าเพื่อนผู้ชาย ก็หันมาเรียก ท้ายสุดเป็นคุณปุ๊ก ถัดมาเป็นเพื่อนผู้หญิงที่ชวนเด็ดดอกฝิ่นถัดไปข้างหน้าโน้นซึ่งห่างไปอีกนิดอีกระยะหนึ่งอ่ะหันกลับมาบอกเฮ้ย รีบมา เฮ้ยรีบมามาเร็วๆมาแล้วไม่ต้องมองกลับไปมาเลยมา คือน้ำเสียงเรียกให้มาแบบเนี้ยคือมันผิดปกติถูกไหมคุณผู้ฟัง เพื่อนกับคุณปุ๊กก็ทิ้งดอกฝิ่นเลยวิ่งเลยวิ่งเพื่อนคนที่เรียกก็รีบเดินจ้ำอ้าววิ่งไป โดยไม่ถามอีกแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะก็รีบไป โดยแบบในใจตัวคุณปุ๊กเองคนที่เล่าเรื่องนี้แกก็เต้นตุบตับตุบตับให้มันเกิดอะไรขึ้นนักหนาวะ คือเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเพื่อนถึง ร้อนรนขนาดนั้นในการที่เรียกแบบเฮ้ยรีบมารีบมามาเลยไม่ต้องมองไม่ต้องมองไปข้างหลังรีบมา สุดท้าย เดินมาถึงจุดจอดรถ จนถึง ประมาณที่ทำการอุทยาน ตอนขามาเนี่ย พอจอดรถเราต้องเดินเท้าก็มาถึงจุดจอดรถที่รอรับ มาถึงปุ๊บคุณปุ๊กมาคนสุดท้ายก็โดดขึ้นรถอะไรกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ คนขับรถ มันก็ไม่ออกรถคุณปุ๊กก็ถามว่าพี่รออะไรอ่ะไปได้แล้วไปไป คนขับรถบอกว่าโอ้ยจะรีบไปไหนครับคุณเดี๋ยวรอเพื่อนอยู่สินะมีเพื่อนเดินตามมาอีกคนหนึ่ง ซึ่งคุณปุ๊กบอกว่าเฮ้ยไม่มีไปเลยฉันเนี่ยคนสุดท้ายไม่มีแล้วครบแล้ว ในใจก็นึก ไอ้คนที่ตามมาเป็นใคร ก็ยังไม่ได้ถามเพื่อนนะ ก็ยังไม่ได้คุยกัน ก็ขึ้นรถรถก็ขับพาออกมามาส่งที่บ้านครูเพื่อที่จะกลับไปที่บ้านแล้วจะไปเชียงใหม่ต่อ ระหว่างทางมันก็เจอสัตว์แหละเจอค่างเจออะไรเจอค่างแม่ลูกอ่อนนายพรานมันก็ส่องเปรี้ยงค่างตกมาดิ้นตายลูกก็ตกมาคอหักแล้วก็มาทำกลมทำกินอะไรแบบนั้นนั่นคือ วิถีนายพรานนะฮะคุณปุ๊กก็บอกว่าดิฉันก็กินไม่ลงละค่ะ นะฮะ ก็ออกมาอ่ะพอออกมาเสร็จ หลังจากออกจากป่ามาก็ ไม่มีใครคุยอะไรในเรื่องนี้จนกระทั่งเดินทางต่อไป ที่เชียงใหม่เพื่อไปงานแต่งงาน พอไปถึงเชียงใหม่ปุ๊บก็อ่ะโอเคถึงและก็นั่งชิล ไปนั่งชิลอยู่ริมปิงแต่ยุคนั้นนะยุคนายที่ช็อกก็ต้องริมปิง ยุคนี้ก็อาจจะต้องริมปิงอยู่ถูกไหมฮะไว้นั่งชิลกัน ถึงได้มีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อคืนวานที่ผ่านมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณปุ๊กก็เลยถามว่า เฮ้ย ที่ไร่ฝิ่นอะ เร่งอะไรอะมันเจออะไรอะเกิดอะไรอะมีอะไร เพื่อนผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า ตอนที่หันไปเรียกอะ เห็นแบบ ตัวอะไรไม่รู้แม่งตาแดงๆอยู่ข้างหลังคุณปุ๊ก อยู่ข้างหลังคุณปุ๊ก แล้วพอเรียกเสร็จบอกเฮ้ยมาเร็ว แล้วที่เร่งอะเฮ้ยมาเลยมาเร็ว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 ไม่ต้องหันไปมอง จังหวะที่เร่งอะไอ้ตาแดงๆเนี่ยคุณผู้ฟัง มันขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นสูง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 ขึ้น ซึ่งในจังหวะนั้นน่ะคือเพื่อนเร่งบอกมึงรีบมาเร็วรีบมารีบมาไม่ต้องหันไปมอง มันขยายตัวขึ้นเรื่อยซึ่งไม่รู้อะ ตัวอะไร ไม่รู้ว่าตัวอะไร นะฮะ แต่สุดท้ายทั้งหมดเนี่ย ทุกคน โดนหมด เจอเห็นหมดยกเว้นอยู่คนเดียวคือเพื่อนคนที่คุณพ่อเป็นครู ที่ศูนย์ การศึกษาชาวเขาคนนั้นไม่โดน คุณปุ๊กก็ถามว่าทำไมไม่เห็นอะไรวะทำไมไม่โดนวะบอกคุณพ่อห้อยพระอ้าว ก็ห้อยก็มีเครื่องรางของขลังติดตัว ทำไมถึงไม่เห็นอ่ะ เพื่อนก็บอกว่าอันนี้ไงกูห้อยนี่เป็นเหรียญนี่คุณผู้ฟัง เหรียญพระเจ้าตากคือจังหวัดตากไง แกก็ ลูกคุณพ่ออยู่ที่นั่นถูกไหมก็ห้อยเหรียญพระเจ้าตาก เรื่องมันยังไม่จบเรื่องแปลกๆยังไม่จบ เสร็จจากงานเชียงใหม่คุณผู้ฟัง เสร็จจากงานเชียงใหม่ก็ขับรถกลับกรุงเทพถูกปะเชียงใหม่ลำปาง งาว แล้วก็เข้าเขตอำเภอ เขตจังหวัดตาก ก็ขับมาก็คุยกันบ้าง สลึมสลือกันบ้างด้วยความอ่อนเพลียคุยกันบ้าง คุณปุ๊กเนี่ยแกนั่งหน้านั่งข้างคนขับ ก็เปิดเป็นทำหน้าที่เป็นดีเจเปิดเพลงเปลี่ยนเพลงโน่นนั่นนี่ ก็ขับมาเรื่อยๆปื๊บพอเข้าเขตเมืองตากอยู่ดีๆคุณผู้ฟังเพลงในรถ อ่ะ อยู่คือเข้าเขตจังหวัดตากนะ เข้าเขตจังหวัดตากปุ๊บเพลงในรถอ่ะเล่นอยู่มัน เปลี่ยนเพลงเองคุณผู้ฟังกลายเป็นยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเป็นเพลงเจ้าตากคาราบาวเฉยเลย คุณบอกว่าเฮ้ยอะไรวะ ซึ่งเทปมันไม่มีเพลงนี้ แต่เพลงนี้มันมาได้ยังไงไม่รู้ในรถทุกคนในรถตื่นงงเฮ้ย มาได้ไงอ่ะเพลงมาได้ไง เหมือนกับ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะคุณฟัง เหมือนกับท่าน มาบอกมาเตือนมาส่งมาสั่งลูกหลาน สุดท้ายคุณเพื่อนทั้งเพื่อนทั้งคุณปุ๊กก็ตัดสินใจแวะ อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะไปกราบไปไหว้ไปสักการะบูชาในคืนนั้นเลย นะฮะ นะนี่ก็คือเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในป่าแต่ทั้งหมดคุณปุ๊กก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าสิ่งที่เธอเท้าไปนั่นเป็นบ่าของคนหรือเปล่า คุณปุ๊กกับเพื่อนก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ค้างคาวที่ห้อยหัวลงมาตาแดงๆมันคือตัวเดียวกันกับที่เดินตามมาจนถึงไร่ฝิ่นที่เพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งเห็นหรือเปล่าแล้วมันใช่ตัวเดียวกัน กับตัวที่จับข้อมือของคุณปุ๊กหรือเปล่าแล้วมันใช่ตัวเดียวกัน กับตัวที่พยายามกระตุกสายพาน ปืนหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่านั่นคืออาจจะเป็นวิญญาณผีเจ้าป่าเจ้าเขาหรืออะไรสักอย่าง ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเรื่องของป่ามีอาถรรพ์เสมอนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดในผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับผืนป่าทุ่งใหญ่นเรศวรกูนู่นน่ะน่าจะยาวจรดไปถึงกาญจนบุรีแหละนะครับ อ่ะมาฝากกันเรื่องเก่าๆเล่าไว้กับพี่ป๋องเมื่อคราว The Shock ไม่ใช่สิใน 90 Shock นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงบอกกันได้หรืออยากจะฟังเรื่องไหนค้นหาไม่เจอพอไกด์เนื้อเรื่องไกด์ชื่อเรื่อง มาให้ทีมงานก็ได้เผื่อทีมงานมีอยู่จะได้เอากลับมาเล่าใหม่ให้ฟังเผื่อว่าใน YouTube ค้นแล้วไม่เจอ นะฮะ ลองแจ้งมา inbox fanpage inbox ข้อความมาแจ้งนะฮะ The Shock Retro ก็จะมีดีเจหลายๆท่านมาหมุนเวียนมาเล่าเรื่องเก่าๆให้พวกเราชาว The Shock ได้ฟังที่นี่ที่ YouTube The Shock นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน The Shock ด้วยนะครับพบกันใหม่ ในตอนหน้า สวัสดีครับ